สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมและคุณปู่กำลังนั่งรอแขกรับเชิญคนพิเศษ เพราะตัวเลขเงินรายเดือนของเขาทำให้เราสนใจในแนวคิดครับ
หกหลักขึ้นไปตอนนี้หกหลักก็
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบหกหลักต้นๆนะครับ
ครับ
หกหลัก
หกหลักค่อนข้างดีด้วยซ้ำ
ครับ
ค่อน
ไป
ครับ
ข้างจะ
อ่าราคาบ้านเนี่ยครับที่สร้างไปหมดเงินไปแล้วนะครับประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท
ค่ะ
วันนี้พลาดไม่ได้ครับ
Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโกชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
หากคุณเป็นลูกจ้างประจำทำงานมาหลายปี อายุงานเพิ่มขึ้นแต่เงินเดือนหยุดนิ่งเหมือนเดิม
แต่ทำงานไปนะครับทั้งหมดประมาณห้าปี
อืม
สิ่งที่ผมได้ก็คือว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมกับตอนที่เราเข้าทำงาน
อ
คือห้า
ื
ปีที่ดำเนินชีวิตมาทั้งหมด
ม
ห้า ปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท
อ่า
ทั้ง ห้า ปีนี้ตลอดเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดครับ
ไม่มีเพิ่มเลย
อื
<laughs> ไม่มีเพิ่มครับ
ม
แล้วที่สำคัญคือเงินเก็บก็ไม่มี
<chuckles>
และค่าใช้จ่ายนี่สิครับ มันมากขึ้นทุกวัน การตัดสินใจผันแปรชีวิตนี่สิสำคัญ แต่คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าจะดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่สำหรับผู้ชายคนนี้มีคำตอบครับ โดยบริษัท Kangzen เคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen ครับ วันนี้ครับเราจะมาไขปัญหาไขเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเศรษฐีได้อย่างสบายๆกับธุรกิจ Kangzen จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Kangzen ได้อย่างไร วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับดำเนินรายการโดยผมชัชวาลครับ
ค่ะ ค่ะและดิฉันปูชัญญพักฮาเคดะค่ะ
ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญแขกรับเชิญเราจะเป็นใครและจะมาไขปัญหาในเรื่องของการเดินทางมาสู่ธุรกิจแบบรวยเป็นล้านได้อย่างไร
อืม ค่ะ
เรามาพูดคุยกันเลยครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักนิดหนึ่งครับพี่
ค่ะ
ครับผมธีรศักดิ์ชียังขบุตรนะครับ นักธุรกิจ Kangzen ระดับ Crown Star Director ครับ
ครับ
อืม
ครับ
เรียกเล่นๆว่าพี่ทีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมได้ครับ
อันนี้ก่อนอื่นครับพี่ทีครับพี่ทีเนี่ยก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Kangzen เนี่ย นับหนึ่งของพี่ทีเลยเนี่ย
ครับ
พี่ทีนับหนึ่งกับชีวิตยังไงบ้าง
อืม
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับชีวิตชีวิตคนคนเราเนี่ยมันก็มี
ค่ะ
จุดหักเหเยอะใช่ไหมครับอย่าง
ครับ
อืม
ชีวิตผมก็เหมือนกันครับ ตอนตอนเด็กๆเนี่ยคือพ่อกับแม่ก็คือทำอาชีพทำนา
ครับ
อ่าค่ะ
นะครับทำนาเป็นหลักเราก็ได้ได้มีหน้าที่ก็คือแบ่งเบาภาระ
อืม
นะครับ แน่นอนว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปไปช่วยผ่อนภาระท่านได้หรอกครับหรือว่าจะหารายได้ที่จะช่วยท่านถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
มีหน้าที่อย่างเดียวคือตอนที่เป็นเด็กก็คือแบ่งเบาภาระ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็คือ
นะครับไปขุดดินไปอะไรทุกอย่าง
เด็กอายุ สิบส
ครับ
เริ่มทำงานครั้งแรกก็คืองานกรรมกรเลย
อืม
กรรมกรเลยครับ
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะหาเงินมาซื้อชุดนักเรียน
ใช่ครับก็
ค่ะ
ถ้าเรามีชุดนักเรียนพ่อกับแม่เราจะให้เรียนหนังสือ
ครับ จะให้เรียนหนังสือนั่นนั่นนั่นคือ
อืม
อ๋อ
โจทย์ที่ท่านท่านให้ไว้เพราะ
อืม
อ่าแม่ผมนะครับแม่ผมเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือ
อืมค่ะ
ครับ
อ่าคุณพ่อก็จบแค่ป สี่
ค่ะ
ใจท่านเนี่ยก็อยากให้เราเรียนแต่เพียงแต่ว่า
อืม
โอกาสมันมันไม่มันไม่มันไม่ได้มาแล้วมันไม่มาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้เองนะครับเราก็ต้องสู้เองผลปรากฏว่าเออเราทำได้ครับ
โอกาสมันน้อยอืม จบม หก ได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาศึกษาต่อเพื่อ
อ่าครับ
อืม
จะให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับแต่ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าเราเราสอบติดนะครับเราสอบติดเนี่ยเป็นตอนนั้นโรงเรียนผมเนี่ยผมสอบติดอยู่สองคน
อ่า
ครับ
นะครับแล้วผมเป็นเป็นคนที่ไม่ได้เรียนเก่งแล้วก็เป็นม้านอกสายตา
อ
เราก็อุ้ยสอบติดแล้วสอบติดคณะที่คนใฝ่ฝันกันเยอะนะครับพอสมควรในตอนนั้นก็คือคณะ
ืม ค่ะ
ครับ
สถาปัตย์
อ๋อสถาปัตย์
ครับผม
โอ้โห
ใช่
สถาปัตย์นี่เป็นที่หมายตาของหลายๆท่านเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สอบนี่ต้องให้ได้
ใช
ใช่ครับ
สถาปัตย์วิศวะเนี่ย
่
ครับผม
อืม
คนอยากจะเข้าเรียนทั้งนั้น
เยอะ
ใช่
เลย
มาก
คือคือผมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จบ เป็นสถาปัตย์พ่อกับแม่ก็ภูมิใจ ก็ได้ไปทำงานเป็นสถาปนิกสมใจของพ่อกับแม่ครับผม
อืมค่ะ
ทำสถาปนิก
อืม
กี่ปีครับ
อ่า
อ่าเริ่มต้นทำสถาปนิกเนี่ยเป็นอาชีพที่สุดยอดมากนะครับผมเริ่มต้นปีแรกที่เข้าทำงานก็มีรายได้สูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห
ก็คือสตาร์ท
คือเข้า
ค่ะ
เลย
เข้าสตาร์ทปุ๊บได้
ตา
สองหมื่นห้าพัน
อ่า
บาทเดี๋ยวนั้นเลย
สสสตาร์ทเนี่ยจริงๆคือ
อืม
หมื่นหกพัน นะครับสตาร์ท
ค่ะ
หมื่นหกพัน แล้วก็ทำได้ประมาณหกเดือนเพิ่มขึ้นให้เป็น สองหมื่นห้าพัน
โอ้โห
โอ
ก็คือแบบ
้
โอ้ยเราคิดว่าเฮ้ย นี่แหละโอกาสที่จะได้ดูแลพ่อกับแม่นี่แหละ
อืม
มาแล้วโอกาสของเราทุกอย่างมันมาแล้วเข้าทางเราหมดแล้ว
อืม จะประสบความสำเร็จละ
จะประสบความสำเร็จได้แน่นอน
อืม
แล้วก็โอเคครับผมก็ส่งเงินให้กับพ่อกับแม่ใช้
อืม อืม
ท่านก็ดีขึ้นนะครับอย่างน้อยก็คือหมดภาระแล้วก็มีมีรายได้ก็คือตอนนั้นส่งเงินให้พ่อกับแม่เดือนละ ห้าพัน ห้าพันหกพัน
อืม
บาท
ค่ะ
แล้วเราก็สร้างชีวิตของเราไปด้วยแต่
อืม
อืม
ทำงานไปเนี่ยครับทั้งหมดประมาณห้าปี สิ่งที่ผมได้ก็คือว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมกับตอนที่เราเข้าทำงาน
อืม
คือห้าปีที่ดำเนินชีวิตมาทั้งหมดห้าปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
ได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
อ่า
ทั้งห้าปีนี้ตลอดเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดครับ
ไม่มีเพิ่มเลย
<laughs> ไม่มีเพิ่มครับและที่สำคัญคือเงินเก็บก็ไม่มี
ไม่มี
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> คือความอยากได้มันแน่นอนผมว่าทุกคนอยากได้
มีค่ะมี
โดยเฉพาะผมเป็นสถาปนิกเนี่ยเวลาเวลาออกแบบบ้านเนี่ย คนคนจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ
ครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยก็คือประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะสร้างบ้านราคาไม่เกินห้าล้านบาท
อ่าค่ะ
และที่สำคัญก็คือ ต้องทำผ่านแบงค์ด้วย
อ่า
แต่จะมีกลุ่มหนึ่งป่ระมาณ
ใช
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมออกแบบบ้านเนี่ยราคามากกว่าสิบล้านบาท
อ่า
เงินสดครับ
ใช้เงินสดเลย
ค่าออกแบบไม่ต่อสักคำนะครับแต่คนกลุ่มแรก
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ยต่อจนสุดยอดนะครับ
ครับ
ค่ะเรียกว่ากว่าจะได้เขียนแบบบ้านนี้ก็อือหือ
กว่าจะผ่านแบบบ้านแต่ละหลังที่เราจะได้เงินมา
โอ้ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มันก็ลำบากยากเข็นห้าปีเต็มที่เราได้ทำไป
อืม
ครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า เอ่อถ้าเราวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเอาตัวเราเข้าไปเป็นเจ้าของธุรกิจได้เนี่ยผมว่ามันสุดยอด
อืม
นะครับเพราะเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเอ่ออ่าอย่างในกรุงเทพเนี่ยครับ
ครับ
คนที่ไปยืนรอรถส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคนที่เป็นพนักงานอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ก็คือทำงานเป็นพนักงานอะไรสักอย่าง
อ่าใช่
ใช่ครับ
แต่คนที่ขับรถสปอร์ต
อืม
หรูๆรถเบนซ์รถอะไรอย่างเงี้ยครับรถ
อืม
อ่ายุโรปหรูๆเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าทำไมเขาไม่ไปยืนเข้าแถวอย่างนั้นเพื่อไปทำงานบ้างล่ะถูกไหมครับแสดงว่าจริงๆแล้วคือการทำธุรกิจเนี่ยมันสามารถที่จะทำความฝันให้กับให้กับแต่ละบุคคลได้มากกว่าการที่เรา
อืม อืม
จะทำงานไปเรื่อยๆเหมือนผมเป็นสถาปนิกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทำงานเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ส่งเงินให้พ่อกับแม่ ห้าพัน
อ่า
ถ้าสมมุติว่าผมเก็บแบบดีๆเลยเดือนละ ห้าพัน
อ่า
ปีหนึ่งก็ได้แค่ หกหมื่นบาท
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 แล้วครับแล้วเมื่อไหร่ล่ะจะจะไปจะไปซื้อรถได้แล้วถามว่าซื้อได้ไหมไม่มีทางครับ
อืม อืม
ไม่มีทางที่จะซื้อรถได้ต้องผ่อนใหญ่
ผ่อนยังไม่ได้เลย
ค่ะ
ต้องต้องสองปี
ผ่อนยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
ห้าพัน
อ่า
บาทนี่ผ่อนรถไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าถูกครับถูกครับผ่อนผ่อนรถก็ไม่ได้มันมันมีวิธีเดียวคือเราต้องหารายได้เพิ่ม
ใช่ใช่
อืม
แต่เราถามว่าในอาชีพสถาปนิกเราเนี่ยเราจะทำอะไรล่ะที่มันจะเสริมเข้ามาได้
อืม อืม
มันจะมีอะไรล่ะที่มันเสริมงานประจำที่เราทำอยู่ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งบางคนที่ที่อยู่บ้านเฉยๆ
อืม
นะครับจะทำยังไงที่จะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าที่จะช่วยแบ่งเบาภาระสามีหรือภรรยาที่ออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย
อืม
มันมีอะไรไหมที่จะแบ่งเบาภาระเขาได้
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่มันอยู่รอบๆตัวเรา
อยู่รอบๆตัวเรา
คือหมายความว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของเราถ้าเราสามารถที่จะใช่
ที่เราต้องใช้
อ
ที่เราสามารถที่
อืม
ืม
จะไปเป็นเจ้าของทั้งหมดทั้งมวลนี้เราได้เนี่ย
อืม
มันจะดีไหมล่ะถูกไหมครับเพราะ
อืม
ครับ
ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยคุณคุณคุณชั้นเนี่ยเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งใช้สินค้าเยอะไหมครับเอาเฉพาะที่จำเป็นนะ
เอาที่รอบตัวเราก็ต้อง
เอาที่รอบ
ก็เยอะนะครับ
ครับเยอะ
อืมค่ะ
ตื่นขึ้นมาที่บอกว่า
ไหมครับ
เยอะค่ะ
ต้องแปรงฟันล้างหน้าอาบ
โอ้ครับ
ค่ะ
น้ำก็ต้องใช้สบู่
ใช
โอ้ครับ
นะครับบา
่
ผมใช่
งคนก็ใช้สบู่ก้อนสบู่เหลวแล้วแต่คน
ครับแล้วทุกวันนี้ทุกคนเอ่อก็ต้องรับประทานอาหารแล้วอาหารเดี๋ยวนี้อาหาร
ค่ะ อาหารนี่ก็หลากหลาย
ใช่อาหารเดี๋ยวนี้ทานอาหารเสริมกันไหมครับ
อืม ทานค่ะ
ทานครับ
แทบทุกคนเลยทุกวันนี้ก็ทานอาหารเสริมนี่เห็นไหมครับว่ามันมันอยู่ในรอบตัวเราผมยกตัวอย่างแค่ว่านะครับว่าถ้าสมมุติว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยใช้แค่
ทาน ใช่ ค่ะ อืม
หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทแล้วก็ใช้สัก หนึ่งพัน ครัวเรือนเนี่ยรวมกันแล้วมันเป็นยอดยอดเท่าไหร่ครับที่บริโภคไป
อ่าค่ะ
รวมกันแล้วมันคือหนึ่งล้านบาท
อืม หนึ่งล้านบาท
แล้วปกติธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีการมีกำไรใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
แล้วกำไรก็จะตกอ่าเอาง่ายๆสมมติ
ใช่ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พูดง่ายๆคือถ้าเราใช้สินค้าของเราไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีกำไรของหนึ่งล้านบาทอยู่ประมาณ สามแสน
อ๋อ
ถามว่าไอ้ สามแสนนั้นมันเป็นของใครครับมันเป็นเจ้าเป็นของคนที่เป็นเจ้าของสินค้า
อืม เจ้าของธุรกิจตรงนั้นอ่า
ใช่สินค้าหรือธุรกิจนั้น
อืมค่ะ
มันไม่ใช่เป็นของเรานะครับ
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
แล้วลองคิดดูว่าปัจจุบันเมืองไทยมียี่สิบกว่าล้านครัวเรือนอ่ะ
อืม
ยี่สิบกว่าล้านครัวเรือนเนี่ยถ้าใช้ หนึ่งพัน เป็นเท่าไหร่ครับ สองหมื่น ล้านบาทต่อเดือน อันนี้คือขั้นต่ำคือ
อ๋อ
หนึ่งพัน นะครับ ถูกไหม
ค่ะ
สองหมื่น ล้านบาทต่อเดือนเนี่ย ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่น ล้านล่ะครับ เท่าไหร่
โหคิดไม่ถูกเลยแต่เยอะมาก
ครับ
อ่า
ก็หลายพันล้านบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
หลายพัน หลายพันล้านบาทเนี่ยคือกำไรใช่ไหมครับ
อืม
หักต้นทุนเรียบร้อยแล้ว เข้ากระเป๋าใครครับพี่
อ่า เข้ากระเป๋าเจ้าของธุรกิจ
เจ้าของธุรกิจ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจที่มีคนซื้อรถเฟอร์รารี่คันละ
อืม
สี่สิบห้าสิบ ล้าน
อืม
ไม่แปลกใจเพราะมันคือ หกพัน ล้าน
ครับ
อืม
ถูกไหมครับ นี่คือสินค้าที่เราใช้กันอยู่ทั่วไป
ครับ
โอ้โห
นะครับ นี่คือการ นี่ นี่ นี่คือเป็นเหตุผลว่า เอ๊ะ ทำ ทำไมเราถึงต้องทำธุรกิจ แล้วธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา
ครับ
ครับ
อ๋อค่ะโห
โอ้โหนี่แหละครับ นี่แค่เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นในเข้มข้นในขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ช่วงต่อไปครับเราจะมาเจาะลึกว่าทำไมถึงต้องเป็นระบบเครือข่ายและที่สำคัญทำไมต้องเป็น
อ่า
อ่า
Kangzen ในช่วงหน้าครับ
นั่นสิ ค่ะ
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ Kangzen เคนโกให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
โดยบริษัท Kangzen เคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล ครับกลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen ครับมาถามพิธีกันต่อครับคุณปูครับ
อ่าค่ะ
ครับ
พิธีครับที่พิธีบอกว่าเปลี่ยนจากการเป็นสถาปันสถาปัตย์นะครับก้าวสู่ธุรกิจ
อ่า
ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกธุรกิจที่เป็นเครือข่ายครับพี่
อ่าอย่างที่ผมบอกครับว่าผมเป็นสถาปนิกอยู่เนี่ย
อืม
แน่นอนว่าตอนที่ผมเรียน ห้า ปีเนี่ย มันไม่มีหลักสูตรสอนทำธุรกิจ
ค่ะ
อ
อืม
อ่าใน
ืม
ในวิชาเรียนเราเนี่ยในวิชาเรียนเรา
อืม
ห้า ปี มันไม่มีหลักสูตรนี้เลย
อ่า
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย เราจะทำยังไง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือ
ใช่ครับ
อ่ะ ถ้าเราไม่เคย ไม่ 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 ไม่เคยได้เรียนมา ไม่เคยได้ศึกษาเราเรียนตรงนี้มา
ค่ะ
เราจะทำยังไง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
หลายคนผมเชื่อครับว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ไม่ได้ศึกษาเราเรียนมาโดยตรง
ถูกต้องค่ะ
แต่สิ่งที่เขาสามารถไปเป็นเจ้าของธุรกิจได้นั้นเกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงไหมครับ
ใช่
อืม
แต่
ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ต้องเกิดกะ เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ก่อน
อ่าใช่ค่ะใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถามว่าทำไมต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายมันอยู่ตรงนี้แหละครับว่า
อ่า
คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ก่อน
อืม
ในธุรกิจเครือข่ายข้อดีของเขาคือว่าคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ ระหว่างที่คุณเรียนรู้เนี่ยคุณจะได้ผลลัพธ์ทันที
อื
อืม
มันจะไม่เหมือนกับการศึกษาทั่วไป
ม
การศึกษาทั่วไปเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ เรียน ยี่สิบ ปีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรียน ยี่สิบ ปีถามว่าเรียนแล้วได้เงินเลยไหมครับ
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้
เรียนเสร็จแล้วต้องไปอะไรครับ
ต้องไปสมัคร
ต้องไปหางาน
ต้องไปทำงานสมัครงาน
งานต่อ
ผมบอกเลยครับว่าเรียนเสร็จแล้วต้องไปหาด้วย
อ่าใช่
ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วได้
ใช่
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 แล้วหาต้องแข่งไหมครับ
แข่ง
ต้องแข่งขันโอ้โหเยอะแยะมากมาย
แน่นอนครับ
กว่าจะได้
เลย ใช่
คนจบมากแต่อัตราการรับงานน้อยลง
น้อยมากใช่
ใช่ครับ
ทุกปีด้วยน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ใช่ครับใช่
ซึ่งตอนนี้คนที่ตกงานเยอะมาก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือว่า
ใช่ค่ะ
ใครๆก็ทำได้ และที่สำคัญคือที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือว่าทำไมต้องเป็นเครือข่าย
อืม
ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าค่าครอบครัวละ หนึ่งพัน
อืม
นี่คือ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ผมผมขายคนเดียว ผมทำธุรกิจแล้วผมมียอดขาย หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
กำไรคือ สามร้อยเนี่ยถามว่ามันพอกินไหมครับ มันไม่พอ
ไม่พอ
อืม
มันมีวิธีการอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราอ่าถ้าเราสามารถที่จะสร้างสาขาได้สักพันสาขาละแล้วแต่ละสาขาสร้างกำไรอ่าสร้างสร้างยอดขายให้แค่
อืม
หนึ่งพัน เหมือนกัน
อ่า
แต่กำไรก็คือ
อืม
สามแสนละ
อ่าใช่ค่ะ
แต่ใช่ไหมครับ นั่นก็คือวิธีการสร้างเครือข่ายของธุรกิจทั่วไป
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นธุรกิจใหญ่ๆตอนนี้แตกลายแตกลายสาขาเยอะมาก
อ๋อใช่ค่ะ
มันเป็นมุมมองธุรกิจในอนาคต
อืม
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยสักประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยถามว่าคุณภาพชีวิตกับความมั่นคงของคนเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนทราบไหมครับ อยู่ที่การที่จะใครที่มีที่ดินเยอะๆ
ครับ
คนนั้นจะมีอ่าเหมือนกับมีมรดกเยอะๆ
อ๋อ ใช่
จะมีอำนาจการใช้เงินมากสุด
อ่า อ่าเหมือนเหมือนกับว่ามีความมั่นคงแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ประมาณเนี้ย
อืม
แต่ถ้าเป็นสัก สามสิบ ปีรุ่นผมเนี่ย สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยอ่าความคิดก็จะเริ่มเปลี่ยนไปละ
อืม
คนก็จะแบบมองว่านะครับผู้ใหญ่สมัยนั้นก็จะมองว่าการศึกษาแล้วก็การศึกษาแล้วก็ได้งานที่มั่นคงเท่านั้นที่จะให้คุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
อ่าส่วน
จะพลาดไม่ได้ในคำถามก็คือ
อืม
ทำไมจะต้องเลือกธุรกิจของ Kangzen
นั่นน่ะสิค่ะ
อืมครับผม
ในเมื่อธุรกิจเครือข่ายมีทั่วไปอะครับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับววิธีการขยายเครือข่ายมันมีหลากหลายนะครับไม่ไม่อ่าอ่าอาจจะไม่ใช่แค่ขายตรง
ค่ะ อืม
นะครับหรืออาจจะไม่ใช่แค่ธุรกิจพวกนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งอ่าบริษัทอ่า ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีการสร้างสาขานั่นก็คือการสร้างเครือข่ายเหมือนกัน
ครับ
อืม
แต่นั่นก็คือเป็นการลงทุนสูงมากซึ่ง
ค่ะ
ครับ
โอเคละว่าเราคงไม่มีเงินทุนเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ผมมองว่านะครับผมมองว่าธุรกิจ Kangzen นะครับที่ผมเลือกเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจธรรมดา
อืม
ผมอยากให้คำจำกัดความของธุรกิจ Kangzen เป็นอย่างนี้นะครับก็คือเป็นธุรกิจ
ค่ะ
อ่าเป็นธุรกิจสหกรณ์เครือข่ายผู้บริโภค
สหกรณ์เครือข่ายผู้บริโภค
เครือข่าย
ใช่ครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับคำว่าธุรกิจหมายความว่าโอกาสที่จะรวยจริง
อ่า
ค่ะ
ไหมครับถ้าคุณ
ใช่ครับ
จริงค่ะ
ลงมือเลือกธุรกิจคือโอกาสรวยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คำว่าสหกรณ์สำหรับผมทำไมต้องใช้คำว่าสหกรณ์คำว่าสหกรณ์คือใครๆก็ทำได้
อ่า
ใช
อ๋
่
คือสหกรณ์สมมติเช่นสหกรณ์ร้านค้าหมู่บ้านหรือว่าสหกรณ์ทั่วไปเนี่ยคือใครๆก็ทำได้ขอให้อยู่ในชุมชนนั้น
อค่ะ อ่า ค่ะ อ่าอยู่ร่วมกัน
เขาไม่
และ
อ่าค่ะ
ได้คัด
ลงหุ้นลงทุนกัน
ด้วยกัน
ใช่เขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องอายุเท่าไหร่
อ่า
อืม
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงถูกไหมครับเขาไม่ได้จำกัดเลย
อืมใช่ค่ะ
ครับ
คุณจะอายุเท่าไหร่คุณอาชีพอะไรจบการศึกษาอะไรคุณสามารถที่จะเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้
อ
อื
นะครับแล้ว
ืม
ม
ทำไมต้องเครือข่ายคำว่าเครือข่ายเนี่ยคือความมั่งคั่ง
อืม
นะครับเครือข่ายคือความ
เครือข่ายคือความ
ถ้ายิ่ง
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
เครือข่ายมากหรือความสำเร็จของคนในเครือข่ายมีมาก
ครับ ครับ อ่า
นั่นคือความมั่งคั่ง
อ
ใช่ครับมั่งคั่งไม่พือครับก็คือมั่นคงด้วย
ม
นะครับ
มั่งคั่งมั่นคง
มั่ง
ใช่ครับแล้วถามว่า
อืม
ในในเมื่อมันจะมั่นคงได้ยังไง
อ่า
มันจะมีมีคำคำนี้นะครับขึ้นมาเวลาเราจะเลือกทำธุรกิจใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะประสบการณ์ของผมเองเนี่ยผมก็เคยไปฟัง ขายตรงหลายค่ายมาเหมือนกัน
ครับ
อ่าค่ะ
นะครับแต่เราไปฟังตอนนั้นคือเราปิดใจ นะครับเพราะว่ามันมีข่าวเยอะมากที่แบบ
อ๋อ อ่า
ต้มตุ๋นหลอกลวงแล้วก็
ใช
ใช
มีการจับ
่
่
กุมกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้เราแบบเอ้ยปิดใจแล้วก็มองว่าเอ้ยธุรกิจเนี้ยคนที่มาชวนเราเนี่ยคงจะเป็นคงคงจะเป็นคนที่เอาเปรียบเราอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเขา
อืม
ค่ะ
คงได้ค่าหัวคิวเขา
อ่
ใช่
คงได้อะไรสักอย่าง
า เขาคงหวังอะไรสักอย่างจากเรานี่แหละอืม
เขาคงหวังอะไรจากเราเราก็เลยมองอันนั้นคือมุมมองก่อนที่จะมาทำ Kangzen นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอผมเข้ามาอยู่ในธุรกิจ Kangzen แล้วเนี่ยผมมองว่านะครับคนที่เขาชวนเราเข้ามาเนี่ยเพราะเขาหวังดี
อื
คือเขาอยากให้สิ่งต่างๆที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนกลับมาเป็นรายรับ
ม อืม
อ
อ่
พูดง่ายๆคือเปลี่ย
ืม
า
นรายจ่ายให้เป็นรายรับ
ค่ะ
นะครับนั่นคือนั่นคือหัวใจของธุรกิจและที่สำคัญครับ
อืม
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าธุรกิจต่างๆพยายามจะสร้างเครือข่ายด้วยการเปิดสาขาเยอะๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่วันนี้นะครับธุรกิจ Kangzen ก็เหมือนกันครับ เปิดสาขาเฉพาะประเทศไทยก็แปดสิบสาขา
แปดสิบสาขาของบริษัท
อ๋อ ค่ะ
Kangzen
คางเซน
ใช่ครับ
ที่ประเทศไทยแห่งนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนนี้เราก็เปิดไปยังอาเซียนหกประเทศ
อ๋อ
นั่นคือรายได้มันจะมหาศาลจริงไหมครับ
จริง
ใช่
นั่น
ค่ะ
ครับ
คือสิ่งที่ Kangzen เนี่ยเขาสร้างไว้แล้ว เขารอครับรอใครครับรอเราเนี่ยรอผมเนี่ย
อืม อืม
ให้ไปทำเครือข่ายให้เขาให้ไปทำการตลาดเขาลงทุนให้เราครบหมดแล้ว
ค่ะ
อื
เรามีกระเป๋าใบเดียวครับมีกระเป๋าใบเดียวเนี่ยกระเป๋า
ม
อืม
อะไรก็ได้
อืม
นะครับเข้ามาสมัครพร้อมเงินห้าร้อยบาท คุณ
ห้าร้อยบาท
ครับคุณจะซื้อหุ้นส่วนจากซื้อธุรกิจมูลค่าเป็นหมื่นล้านจาก Kangzen ได้เลยแล้วคุณก็
ครับ
อืม
ถือกระเป๋าใบนี้ครับไปสร้างการตลาดของคุณไป
อ
อื
นะครับโดยที่คุณ
ืม
ม
ไม่ต้องเปิดสาขาเอง นะครับนี่คือในส่วนของ
ค่ะ
บริษัท นอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม
ยี่สิบ ปีมาแล้วที่ Kangzen เนี่ยก่อตั้งมา
ค่ะ
วิสัยทัศน์ของท่านประธานผู้ก่อตั้งก็คือท่านประธานคมศักดิ์ธนาอัมพันยุทธ์นี่คือสุดยอดมาก
ครับ
ท่านบอกว่าวิสัยทัศน์ของท่านคือเราจะเป็น
อืม
เราจะเป็นขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล
อืม
ขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล
ที่ก้าวไกลสู่สากล
ผมกำลังจะมองว่าเจ้าของผู้ก่อตั้งเนี่ยเขามีมุมมองว่าเขาจะก้าวไกลไปสู่สากลตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โ
อือ
แล้ว
ห
หือ
ปัจจุบันเขาก็ทำได้แล้ว
ค่ะ สุดยอด
นะครับแล้วก็ทำได้แล้ว
อ่า
แต่
ครับ
ค่ะใช่
Kangzen ใช้เงินสดหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเนี่ยเพื่อประกันสมาชิกเลยนะครับสมาชิกลงทุน
อืม
ซื้อหุ้นเนี่ยห้าร้อยบาทแต่ Kangzen ประกันสักหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
โอ้โห
โหตั้งแต่เปิดบริษัทครั้งแรกเลยโอ้โห
ใช่ครับแล้วปัจจุบันเราก็มี สาขานะครับที่ไปสร้างเองตามเขตต่างๆเนี่ยรวมรวมประมาณเกือบสิบ อ่า สิบเขตที่
อ่า
ครับ
สร้างด้วยด้วยเงินเลยไม่ได้เช่า
อื
นะครับสร้างตึกเองลงทุนเองนะครับหรือแม้กระทั่งอาคารสำนักงานใหญ่นะครับตอนนี้ก็มูลค่า
ม ค่ะ อืม
สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้าน
โอ้โห
ค่ะ
นี่คือผมบอกว่านี่คือความมั่นคงของบริษัท
ครับ
ครับผมนี่นี่เฉพาะบริษัทนะครับและที่สำคัญคือความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
คือเรื่องอะไรคะ
สินค้าครับ ท่านสามารถที่จะเป็น Crown Star เหมือนผมได้ ตำแหน่งสูงสุดท่านสามารถเป็นได้ โดยผ่านระบบซึ่งตอนนี้เราเรียกว่าระบบ
อืม
อี เอส เอส
ค่ะ E S S ค่ะ
นะครับ อี เอสเอส ครับ Evolution อ่า Evolution Success System นะครับ
ค่ะ
เป็นระบบที่สุดยอดแล้วเป็นระบบที่มหัศจรรย์มาก
อื
นะครับ มันจะมีอยู่
ม
เก้า step ให้เราได้เดิน
ค่ะ
หมายความว่าวันนี้ถ้าเรายังยังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงเรามีวิธีให้โดยอาศัยระบบ
ครับ
แล้วถามว่าระบบมันมีความสำคัญยังไง
อืม อืม
ระบบจะรักษาเครือข่ายให้เราด้วย
อือหือ
อื
นะครับ นั่นก็คือความมั่นคง
ม
ครับ
นะครับในอนาคตนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือการที่เราจะทำงานแบบง่ายๆนะครับ
ครับ
อืม
การเป็นเจ้าของธุรกิจ การเป็นเขาเรียกว่าส่วนหนึ่งของหุ้นส่วนของ Kangzen เลยว่าง่ายๆ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเป็นเจ้าของ แปดสิบ สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ตอนนี้ใครก็เป็นได้อะ
อ่า
ฮะ
และตอนนี้ครับเราจะถามว่า
อืม
ทำไมทุกๆท่านเนี่ยที่กำลังชมอยู่ทางบ้านเนี่ยต้องตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจ Kangzen และต้องเดี๋ยวนี้ทันที
อืม
อ๋อทำไมต้องเป็นเดี๋ยวนี้ตอนนี้ด้วยคะ
ครับพี่
อืมครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าสิ่งที่ผมคิดนะครับว่าทำไมต้องต้อง เราต้องเริ่มละ
ค่ะ
ครับ
นะครับ นั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับ ในความคิดผมคือเรื่องของความไม่ประมาท
อืม
นะครับ
อืม
ผมคิดอยู่สี่เรื่องครับความไม่ประมาท
ครับ
เรื่องแรกก็คือผมผมจะไม่ไม่ประมาทในเรื่องของอุบัติเหตุ อ่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันสั้น
ค่ะ
นะครับ
จริงค่ะ
มันสั้นมากๆนะครับ นาฬิกาทรายทรายที่ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ
คืออายุของพ่อกับแม่เรา
ค่ะ
ถึงแม้ทรายที่เพิ่มขึ้นคืออายุเราใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องหาทางที่จะตอบแทนบุญคุณท่านให้ได้เร็วที่สุด
อ่า
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับโอ้โห
ประเด็นหลักสำคัญเลยนะคะ
ประเด็นหลักสำคัญนะครับอ่ะและสุดท้ายนี้ครับพี่ครับจะถามนิดนึงว่าสิ่งที่
ค่ะ
Kangzen ให้พี่เนี่ย ตอนนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อ
อ่า
ความฝันจะหนีหนีไม่ไกลเรื่องรายได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อันที่ต่อมาก็คือรถ
อืม
ใช่ไหมครับเป็นเราตอนนี้ผมอาจสามสิบต้นๆ
รถ
ค่ะ
ครับ
นะครับ สิ่งที่อยากได้ก็คือรถนะครับตอนนี้ผมจากธุรกิจ
อ่า
Kangzen เลยนะครับ ทุกบาททุกสตางค์เลยก็คือรถสามคัน
ค่ะ รถสามคัน
ครับได้รถสามคันจากธุรกิจ Kangzen คันแรกก็คือ
ค่ะ
Honda Civic นะครับแปดแปดแสน
อ๋อ
Honda Civic
ห้า
อ่าค่ะ
ครับแล้วก็คันที่สองเนี่ยเพิ่งซื้อปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับ จะเป็นนิสสันเทียนานะ
นิสสันเทีย
อ๋อนิสสันเทียน่
ครับรุ่น
นา
รุ่นท็อปนะครับ
า
อืม
ประมาณล้านห้า
ชอบสีขาว <laughs> ค่ะ
ครับ แล้วก็เพิ่งซื้อปีนี้อีกหนึ่งคันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นน้องใหม่นะครับอยากอันนี้อยากได้ส่วนตัวนะครับ ก็คือซื้อซื้อมาแบบเล่นๆประมาณนั้นก็คือ
ค่ะ
Suzuki Swift
ซูซูกิสวิฟ
อ๋อ
ใช่นะครับ สร้างบ้านมาปีหนึ่งแล้วครับยังไม่เสร็จเลย
อืม
อ่าตอนนี้นะครับราคาบ้านเนี่ยครับที่สร้างไปหมดเงินไปแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท
ค่ะ
เจ็ดล้านกว่าบาท
เจ็ดล้านกว่าบาท
ครับ
ยังไม่เสร็จดี
ยังไม่เสร็จครับ
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่าแปดสิบห้าแล้วครับ เกือบเก้าสิบแล้ว
แปดสิบห้า ถ้าเต็มร้อยนี่ก็สักหลักสิบพอไหมครับพี่
สิบล้านนะ
อ่าน่าน่าไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงนะครับ
สิบกว่าป่ะคะ
น่าจะประมาณแปดประมาณนี้ครับ
อืม
ประมาณแปด
ประมาณ
ประมาณ
นะครับ
แปดอืมอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดครับ
ทุกอย่างที่พี่พูดมานี่คือได้จาก
ครับ
Kangzen โดยเฉพาะเลย
ธุรกิจ Kangzen แล้วครับและที่น่าภาคภูมิใจนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็คือ
ทั้งหมดเลย
อย่างที่ผมบอกตอนที่ผมเรียนปริญญาตรีนะครับพ่อกับแม่ขายบ้านขายที่
ครับ
ค่ะ
นะครับ ผมก็ อยากอยากที่จะตอบแทนท่าน
อืม
ในสิ่งที่ท่านเสียไปในทุกเรื่องนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็ซื้อที่ดินนะครับให้กับพ่อกับแม่นะครับยี่สิบไร่
โอ้โห
นะครับให้กับท่าน
ที่จังหวัดอุดร
ที่อุดรครับที่บ้านเกิด
อ
อุดรธานี
ืม
ครับผมอันนี้คือคือ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าผมมาไกลกว่ากว่าความฝันมาไกลกว่าสิ่งที่เราเป็นเมื่อประมาณ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็คือการใช้อิสรภาพ
ค่ะ
ทางทางด้านเวลาของเราได้เต็มที่
อืม
นะครับผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับ Kangzen ห้าประเทศ
ห้าประเทศนะ
อ
ใช่ครับ
คะ
ืม
แล้วก็เป็น คือผมไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศผมไม่รู้ว่า
ครับ
ดีไม่ดียังไง
อ่าค่ะ
แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมไม่ได้ใช้เงินสักบาทโรงแรมเนี่ยคือ คือคือผมไม่รู้ว่าดีไม่ดีผมผมผมแบบเป็นเด็กบ้านนอกไม่รู้ว่าดีแค่ไหน
อ่า ค่ะ
ขนาดไหนแม้กระทั่งเราเป็นสถาปนิกนะครับเราไม่เคยออกแบบโรงแรมเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ อืม
ดีสุดมันคืออะไร
แล้วพอไปเห็นแล้ว
แต่ แต่คือโอ้ยมันไฮโซแต่ละที่ที่เราไปคือแบบ
โอ้โห
นะครับมันมันเป็นที่ที่สุดยอดของของแต่ละประเทศ
ครับ
อือหือ
นะครับแต่ทริปที่น่าภูมิใจสุดๆเนี่ยก็คือปีนี้ก็คือไปเที่ยวที่สิงคโปร์ถามว่าทำไมถึง
ค่ะ อ่า
อืม
ภูมิใจครับเพราะว่าผมได้พาคุณแม่
ค่ะ อ๋อ
ไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
อื
โอ้โ
จากกองทุนท่อง
ม
ห
เที่ยวของ Kangzen
อืม
ไม่ใช่แม่ผมคนเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ยังมีของพ่อกับแม่ของภรรยาผมด้วย
โอ้โ
โอ้โห
คือเราได้พา
ห
ได้เป็นแพ็กเกจไปเลย
คนไป แพ็กเกจไป
ใช่เลย
แพ็กเกจครอบครัว
เลยห้าคน
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่ามันมันไม่ใช่ธุรกิจธรรมดา
ครับ
วันนี้แค่ห้าปี
ค่ะ อืม
นะครับทุกอย่างที่ผมได้แค่ห้าปีปีนี้ปีที่หกที่ผมผมเข้ามาสู่
ค่ะ
Kangzen
อืม
มันมันมันมากเกินเกินเกินความรู้สึก
เกินที่ตั้งเป้าหมายไว้
ใช่และที่สำคัญคือ
อ๋อ
อืม
เราสามารถที่จะได้แบ่งปัน นะครับในทีมงานผมมีทั้งรปภ
ค่ะ อืม
นะครับรปภมาทำธุรกิจ Kangzen
อ่าค่ะ
และปัจจุบันมีรถยุโรปขับ
อืม
โอ้โหนะอืม
โอ้โห เริ่มต้นจากรปภนะครับคุณผู้ชมครับอืม
เป็นรปภนะครับผู้ชายตัวดำๆเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ มาทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีมสามนะครับมีรองผู้กำกับ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับมีช่างเสริมสวยมีอาชีพมีแม่บ้าน
อืม อืม
เยอะแยะมากมายคือเราสามารถที่จะชวนใครก็ได้เข้ามาทำแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของเรามันไม่ใช่แค่ตัวเรา
ืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางทีความสำเร็จในงานที่เราทำอยู่อาจจะเป็นความสำเร็จที่เราชื่นชมอยู่คนเดียว
ครับ
อืม
นะครับแต่วันนี้นะครับผมมาไกลมากๆนะครับมีคนเป็นแสนๆคนที่ร่วมยินดีกับเรา
อืมค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแบบ มันมันเกินมันเกินฝันนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกนะครับว่าใครที่มีฝันนะครับผมเชิญชวนเลยครับว่า
อืม ค่ะ
Kangzen สามารถที่จะให้ฝันแล้วก็อิสรภาพทางด้านการเงินเวลาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ คือธุรกิจของ Kangzen ที่ใครก็สามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอาชีพอะไร อายุเท่าไหร่หรือเพศอะไร ธุรกิจนี้ครับเปิดรับทุกๆท่าน และที่สำคัญครับมี แปดสิบ สาขาทั่วประเทศ ที่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปแล้วสมัครเป็นสมาชิกได้เลย สิ่งสำคัญครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้า สามารถโทรศัพท์เข้ามาติดต่อสอบถาม ปรึกษาปัญหาต่างๆ ได้ทุกเวลาเลยครับ วันนี้ครับเราต้องขอบคุณพิธีมากครับที่ให้
ค่ะ
ครับ
โอกาสเราได้มารู้จักเรื่องของชีวิต
ครับ
อืม
ครับ
ที่เรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคจนมาถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับบริษัท
ครับ
Kangzen แห่งนี้
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพิธีครับ
ครับสวัสดีครับ
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้คุณเปิดใจและตั้งมั่นกับการทำงานของคุณแล้วหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่เปิดใจและตั้งมั่น วันนี้ Kangzen คือโอกาสที่ดีของคุณครับ
ค่ะ
ขอให้ก้าวเข้ามาอย่างตั้งใจธุรกิจนี้ตอบปัญหาคุณได้ทุกอย่างครับ
ค่ะ
วันนี้ผมชัชวาลจิวสืบพงศ์ครับ
ค่ะแล้วดิฉันปูชัญญพักษ์ฮาเคดะค่ะ
ครับกับรายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราสามคนต้องขอลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา